วันที่ 31 มีนาคม 2564 เวลา 14.30 น.นายคมสัน จำรูญพงษ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 10 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำจังหวัดเลย ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานก่อสร้าง โครงการชลประทานขนาดเล็ก โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยวังเงียง พร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ 2563 ตำบลห้วยสีเสียด อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย โดยสำนักงานชลประทานที่ 5 กรมชลประทาน จัดสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร ก่อสร้างทำนบดินปิดกั้นลำห้วยวังเงียง ความกว้างทำนบดิน 8 เมตร สูง 19 เมตร ยาว 210 เมตร ความจุอ่างเก็บน้ำที่ระดับน้ำเก็บกักประมาณ 639,000 ลูกบาศก์เมตร และระบบท่อส่งน้ำยาวประมาณ 8 กิโลเมตร พื้นที่อ่างเก็บน้ำที่ระดับเก็บกักประมาณ 66 ไร่ ซึ่งปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 99% เมื่อแล้วเสร็จ ราษฎรสามารถใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคได้จำนวน 2 หมู่บ้าน 215 ครัวเรือน 820 คน และพื้นที่เพาะปลูกได้รับผลประโยชน์จากโครงการในช่วงฤดูฝนจำนวน 2,200 ไร่ ฤดูแล้งจำนวน 820 ไร่ ทั้งนี้ท่านผู้ตรวจราชการได้ขอให้ทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประจำจังหวัดเลย ร่วมบูรณาการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ เน้นหลักการตลาดนำการผลิต และกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาพื้นที่ เช่น ร่วมกันปลูกหญ้าแฝก เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานัปการ